เพื่อนๆ เฮ้ย พังอีกแล้ว ถล่มอีกแล้วนะเจ้า วันนี้นะคะ ก็ตั้งใจที่จะมาเสริมเสาด้านข้างโรงเรือนอีกโรงหนึ่ง เพื่อจะไว้บ่มก้อนเห็ดนางฟ้านะคะ แต่พอดีว่าเปิดสแลนนะคะ กะว่าจะเปิดสแลนหื้ออากาศถ่ายเทโรงเห็ดหูหนูนะเจ้า พอเปิดมาก็ตกใจเลยนะเจ้า ก้อนเห็ดนะคะ ถล่มลงมาหนึ่งแผงนะคะ หรือว่าหนึ่งล็อกนะเจ้า เนื่องด้วยไม้มันเก่าแล้วนะคะ และมันเป็นมอดเนาะ ก็หลังจากตี้ถ่ายรูปแล้วก็ช็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เซาะหาไม้นะคะ ตัดไม้ตัดหยังมาใส่เสริมไปอีกหนึ่งล็อกนะเจ้า และก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งล็อกนะเจ้า เพื่อไม่ให้เขาถล่มนะเจ้า หลังจากตี้ใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจ้วยกันเรียงแล้วนะเจ้า ก็ได้มาตัดไม้นะคะ ขนเสานะคะ มาตัดนะคะ เพื่อที่จะทำเสาของโรงเรือนถัดไปนี่นะเจ้า เพื่อเตรียมก้อน เพื่อเตรียมไว้บ่ม